สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2565 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะครับ มีฝนเพิ่มขึ้นเนาะครับ โดยมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องเนาะครับ แล้วก็ มีการตกยาวต่อเนื่องมาจนฮอดตอนเช้าของมื้อนี้เนาะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าเนาะครับ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงเวลา 1 นาฬิกาของมื้อนี้เนาะครับก็สิพบว่ามีตัวแปรที่สำคัญเนาะครับก็คือตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนาะครับที่ปกคลุมทางด้านของประเทศเวียดนามตอนบนเนาะครับที่สังเกตได้จากสัญลักษณ์ตัว L เนาะครับแล้วก็มีวงกลมบริเวณทางด้านของประเทศเวียดนามตอนบนเนาะครับแล้วก็ตัวแปรที่สำคัญเนาะครับที่เฮ็ดให้มีฝนตกได้เป็นระยะระยะเนาะครับก็คือตัวลม ที่นำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะครับก็สิมีลมประจำฤดูฝนนะครับก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้คาดว่าสิเริ่มแห้งขึ้นนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ความชื้นเข้ามาได้หลายนะครับแล้วก็ลมอีกทิศหนึ่งนะครับเป็นลักษณะของลมในทิศ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดพาความชื้นจากฝั่งทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เฮ็ดให้ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเองนะครับ ก็คาดว่าสิมี ฝนที่กระจายตัวได้ดีในช่วงของ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับและก็อาจสิมีฝนตกหนักได้นำในบางหม่องบางพื้นที่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวภาพถ่ายดาวเทียมนะครับลักษณะกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเองก็มีเมฆที่ปกคลุมอยู่นะครับก็สิสังเกตได้จาก เฉดสีที่เป็นลักษณะของสีขาวที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในช่วงของมื้อเช้านี่ก็ถือว่าทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีฝนที่ตกต่อเนื่องจากยามมื้อคืนนะครับก็คือเป็นกลุ่มฝนที่ เริ่มสลายตัวไปนะครับแล้วก็ปกคลุมทางด้านของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางด้านของจังหวัดเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นนี้มีการกระจายตัวที่ถือว่ายังบ่หลายนะครับแล้วก็สิมี การสลายตัวในระยะต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งตะวันออกของอีสานนะครับเรดาร์สกลนครนะครับก็สิพบว่ามีกลุ่มฝนที่ สอดคล้องกับเรดาร์จังหวัดขอนแก่นอยู่นะครับก็คือกลุ่มฝนทางด้านของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางด้านของ จังหวัดหนองคายนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนตัวเข้าไปทางด้านของฝั่งประเทศลาวนั่นเองนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ สำหรับ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็ถือว่าให้ฝน ที่ตกแล้วก็ มีฝนตกหนักนำในบางหม่องบางพื้นที่นะครับ ส่วนการกระจายตัวของฝนนี่ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงของ 24 ชั่วโมงข้างหน้า แล้วก็พื้นที่ที่คาดว่าสิมีฝนตกหนักก็ได้แก่จังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม สกลนคร และก็นครพนมนั่นเองนะครับ ก็อาจสิมีฝนที่ตกหนักได้นำนะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า ส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ก็มีแนวโน้มที่สิลดลงเล็กน้อยนะครับ ในช่วงบ่ายจนฮอดช่วงแลง ก็อยู่ในเกณฑ์อุณหภูมิ 32 จนฮอด 34 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของมื้ออื่นเช้าถือว่าบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ อยู่ในช่วง 23 จนฮอด 26 องศาเซลเซียส ก็เป็น อุณหภูมิในเกณฑ์ปกตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์นะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์ก็สิมีช่วงวันที่ 27 28 นะครับ ที่สิมีฝนลดลงไปในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่านอกนั้นนี่ก็ถือว่ามีฝนตกได้อยู่นะครับ แล้วก็อาจสิมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ก็คือวันที่ 30 จนฮอดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 30 มิถุนาจนฮอดวันที่ 1 กรกฎาคม เป็นช่วง เริ่มต้นเดือน กรกฎานั่นเองนะครับ ที่สิมีฝนเพิ่มขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็คือโดยรวมของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สำหรับ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ก็ต้องบอกว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนี้มีฝนตก และก็มีลักษณะของฝนหนักที่อาจสิเกิดขึ้นได้นำนะครับ โดยการกระจายตัวของฝนนั้นก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์ ในช่วงของ มื้อนี้นะครับก็ถือว่ายังมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องอยู่ แล้วก็ในช่วงวันที่ 26 เป็นต้นไปนะครับ มีแนวโน้มที่ฝนสิลดลงนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ 29 จน 29 มิถุนายนจนฮอด 1 กรกฎาคม สิเป็นช่วงที่มีฝนเพิ่มขึ้นอีกเที่ยหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ตลอดช่วงตลอดสัปดาห์นะครับ สำหรับใน วันที่ 25 มิถุนายน 2565 นี้ กับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน